ยืนยันจากปากหน่อย บุษกร รีวิวความหล่อสามีไอซ์ หลังบังเอิญเจอที่ญี่ปุ่น อยู่เมืองไทยไม่ค่อยได้เจอกัน แต่หลังจากแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวญี่ปุ่น ความบังเอิญก็เกิดขึ้น เพราะเมื่อล่าสุดหน่อยบุษกรได้โพสต์ภาพเซลฟี่พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ความบังเอิญมีอยู่จริง กำลังเซลฟี่ พี่ก็โดนเรียก ไม่คิดว่าจะเจอ ไอซ์อภิษฎา เพิ่งเห็นในรูปแรกมีเดินผ่าน คนท้องน่ารักมาก ยินดีด้วยนะ ปร คุณสามีก็หล่อ น่ารักมากเลย โดยภาพดังกล่าวนั้นจะเห็นว่าไอซ์กับสามีร่วมเฟรมอยู่ด้วยแต่เห็นเพียงแค่หัวโผล่มาเท่านั้น หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความน่ารักกันมากมาย